คุณต๊อสวัสดีครับ
คุณต่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพี่ครับ
ค่ะ
คุณต่อคุณ
ตอนอยู่นั่นอยู่กลางก่อนตอนอยู่กลาง
อยู่กลางก่อน
ต่อ
ก่อน
เลยนะคะ
ค่ะอยากจะบอกว่า Eagle Eye เคยมารายการเราแล้วและอยากจะบอกว่าใช้ดีมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช้ดีจริงครับผม
อันนี้ใช้อยู่เหรอ
ๆเป็นว่าใช่เคยมาคราวที่แล้วนะคะ แล้วก็ได้ลองใช้คุณสมบัติพิเศษเยอะมากใช่ไหมคะ
ครับ
Eagle Eyes มีอะไรบ้างคะคุณต่อลองเล่าหน่อยค่ะ
ใช่ อ่ะเดี๋ยววันนี้เล่าให้ฟังก่อนนะคะ ใครที่ไม่อยากเสี่ยงต่อการเป็นโรคทางสายตาต้อหินต้อลมต้อกระจก
อืม
หรือเริ่มมีน้ำตาไหลเอง เริ่มเจ็บตา
อืม
แนะนำเลยว่าคุณจะต้องหาแว่นกันแดดดีๆเนี่ยมาปกป้องดวงตา
อืม
ครับ
แต่ว่าบางคนเนี่ยคิดว่าเอาแค่ซื้อดำๆมืดๆก็ได้แล้ว
ใช่
บางทีเนี่ยมันดูดแล้วคุณจะปวดตา มันดูดแสง
ครับ
คุณไม่รู้หรอกว่าอันนั้นเนี่ยมันสามารถกรองแสงได้จริงหรือเปล่า
ฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องปกป้องดวงตาของคุณซึ่งมีอยู่คู่เดียวให้ดีวันนี้
ครับ
Eagle Eye ค่ะเนี่ยอยู่ในมือตอนนะ อันเล็กมากเป็น
เฮ้ย
Aviator Flow Up เคยมาแล้วขายดีหมดเกลี้ยง
พับได้พับได้
อันนี้สวย
ใช่เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ มาใหม่ในล็อตใหม่ ซึ่งมีจำนวนจำกัดเดี๋ยวบอกเบอร์ไว้ก่อน ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ เจ็ด แปด แปด
นี่นะฮะ
ค่ะ
นี่สวยไหมคะเปิดออกมาได้แบบ
ขอดูหน่อย
สวยเท่
นี้พับได้
พี่พี่ลองได้ป่ะ
ได้เลยพับได้อยู่ในมือเลยนะคะ
ดูตอนนี้ดูธรรมดาตอนนี้ดูธรรมดามากเลยนะ
พับได้ ใส่ปุ๊บ
ค่ะ
เอาไม่ทิ่มตา
<laughs> แล้ว
นี่โอ้โห
บอกคุณผู้ชมว่าไม่ใช่เท่อย่างเดียวนะพี่พีเค
ครับ
เออ
ว่าไงครับตอนฮะ
อยู่ด้านนี้ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
คือ Eagle Eye เนี่ยเป็นแว่นที่ได้รับการยอมรับจากองค์การ นาซา
ครับ
อืม
นี่เรื่องจริงเลยนะคะ
ถูกต้อง
คือ Eagle คือดวงตาของนกอินทรี
อืม
อืม
ทำไมเนี่ยเขาถึงสามารถลงมาหาเหยื่อได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว รู้ว่าด้านล่างไกลมากเลยแต่เหยื่ออยู่ตรงนี้ ก็เพราะว่าเขามีเลนส์ชนิดพิเศษนะคะ ซึ่งนักปฏิบัติการนักวิทยาศาสตร์เครื่องบินไอพ่นขององค์การ นาซาเนี่ยเขาคิดเลย
ครับ
ว่าต้องใช้เลนส์ที่เป็นชนิดเดียวกัน ต้องมีแบบว่าลักษณะคล้ายๆกับดวงตาของนกอินทรี
อืม
ครับ
ก็เลยเป็นเลนส์ที่เราชื่อว่าเลนส์ไทเทเนียมโก
นี่ผมชอบมากเลนเนี่ย
เคลือบเอาไว้นะคะ แล้วก็มีเลนส์ polarize ด้วย แล้วก็มีการรอยขีดข่วนกันการกระแทกด้วย
ครับ
ทั้งหมดนี้เนี่ยมันจะทำให้ปกป้องดวงตาของคุณได้จริง วันนี้ก็เลยขออนุญาตวัดให้ดูก่อนว่ามันปกป้องจริงยังไงนะกรองแสงให้ดูก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวจะทุบให้ดูด้วยพี่พีเค
คุณมีความสามารถในการเล่าแล้วผมอยากจะควักตังค์ให้เลยเนี่ยเก่งมากอ่ะ
เดี๋ยวจะวัดแสงให้ดูในสตูดิโอว่าในนี้มันทำลายสายตา นี่ขนาดในสตูดิโอนะคะข้างนอกมันแรงกว่านี้อีกค่ะ
ตอนนี้สตูดิโอเท่าไหร่ครับ
ครับ
ประมาณ สามสิบ
โอ้ยแจ็ค
ค่ะ
ข้าง
คุณแรงแรงไปครับพี่
ข้างนอกนี่ข้างนอกนี่สองสามร้อยแต่ถ้าคุณใส่แว่นของ
เวอร์ไปเวอร์ไป
Eagle Eye ลงไปนะคะ ดูสิคะเหลือเท่าไหร่
ศูนย์สอง
สอง
น้อยมากนี่เอาออกนะคะไม่ได้เล่นมายากล
ศูนย์สอง
นี่ปกติเลยแสง
ครับไม่น่าเชื่อว่าตอนจะกดตัวเลขอยู่ข้างหลังนี่เองนะ
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
นี่กรองจริงๆ
เออในเรื่องจริงครับ
ปกป้องดวงตาจริงๆ
อืม
นะคะเนี่ยเห็นไหมคะ นี่เพิ่มแสงให้เนี่ยลดลงไปจริงๆเหลือสี่เอาออกปุ๊บเห็นไหมคะ ตัวเลขแสงแรงทำร้ายดวงตาคุณจะแบบเริ่มเคืองตาเจ็บตา
อืม
อืม
อุ้ยเราควรจะใส่แว่นจัดรายการแล้วล่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ช่วยได้ ใช
จริงไหมอ่ะ
ใส่ได้
่
งั้นขอขอใส่จัดรายการ
นี่ความพิเศษมากดีกว่าครับผมวันนี้เรามาโชว์ทุบเลนกันด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าความพิเศษของเลนเนี่ยคือแบบรถบรรทุกทับก็ไม่แตกใช่ไหมครับคุณพี่
ใช่ค่ะเขาเคยใช้รถบดถนนเนี่ยลองทับดูที่เมืองนอก
ครับ
คืออันนี้เป็นสินค้าของอเมริกานะคะ
อืม
อ่า
มีมา สามสิบเจ็ด ปีละทีวีไดเรกเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวเอามาจำหน่ายในเมืองไทยของแท้แน่นอน สิบ กว่าปี
เดี๋ยวพังพังดองเดี๋ยวพัง
วันนี้ทุบให้ดู
ผมจัด ผมจัดเลยผมขอทุบเลย
ไม่เอาจริงเหรอ
นี่คือเลนส์ทั่วไปก่อน และนี่คือเลนส์ของ Eagle Eye เราจะทุบเลนส์ทั่วไปให้ดูก่อนที่คุณใส่อยู่เนี่ย เกิดมันรถชนกระเด็นเข้าตาคุณเนี่ยจะเป็นยังไง
เอาอะไรเอาอะไร
อืม
คุณ
ต้องใส่แว่นก่อนใส่แว่นก่อน
กันไว้ก่อนกันไว้ก่อนกันไว้ก่อน
อันนี้เลนส์ทั่วไปนะคะ ให้คุณแจ็คทุบเลย เพราะว่าน่าจะแรง เยอะสุด
หลบนะครับ
เฮ้ยแจ็คหล่อว่ะพี่ชอบเล่นอันเนี้ยเอาไปใส่เล่นด้วย
เลนทั่วไปนะครับ
ค่ะ
โอ๊ย
โอ๊ยทำไมต้องแรงขนาดนั้นด้วยอะแจ๊ค
แตกครับแตกครับผม
แต่แล้วถ้าเกิดมันเข้าดวงตาของคุณล่ะถ้ามันทำลายเกิดสมมุติว่าเป็นอันตรายล่ะดวงตามีอยู่คู่เดียวนะคะแต่ถ้าเป็นเลนส์ของ Eagle Eye อ่ะลองทุบดูนะคะ
ดูนะครับ ไม่แตกนะครับ
ไม่แตกเอาไม่ต้องปิดละ
จริงเหรอ
มั่นใจไ
แตกปะ
เอาไงครับทุบเลยนะครับ
ม่แตกค่ะ ทุบเลยค่ะ
ไม่เล็บไม่เราตื่นเต้นไงทีมงานมองว่าแจ็คถ้าแตกกูตบนะ
ไม่แตกไม่แตก
แจ็คไม่แตกนะ
ถ้าถ้าแตกซวยกันทั้งรายการเลย
ต้องยืนยันครับ
ค่ะ
อ่ะสั่งอะไรหนูเอ้ย เอาเลยนะ
เฮ้ย
หลายๆที่หลายๆที่เออ
พอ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 
เออ
เฮ้ย
อ่ะหยิบให้ดูหยิบให้ดู
ไม่แตกครับผม รายการวันนี้ไม่แจกครับไม่แตก คนละอันคนละอัน
ดูนะครับอันนี้เลนส์ของ
ยังอยู่
Eagle Eye นะฮะ
ค่ะ
ไม่แตกเพราะฉะนั้นครั้งต่อไปที่มีผู้ปองร้ายเอาค้อนมาทุบแว่นคุณนะครับ
ตาคุณแตกแทนครับผม
ใช่ครับแต่ไม่แตกถ้าถึงจุดที่ให้เขาทุบได้อย่างนี้แล้วก็ผมว่าปล่อยเขาต่อยเลยดีกว่าครับ
ถูกต้องครับผม
โอ้เลิศอ่ะ
สุดยอดมากฮะ
ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวบอกโปรโมชั่นก่อนนะคะมาครั้งที่แล้วหมดไปแล้วแล้ววันนี้อยากปกป้องดวงตาผู้สำคัญของคุณจริงๆ
ค่ะ
ครับ
ไม่แตกไม่แตก
เลยขอมาให้ในจำนวนจำกัดด้วยคุณผู้ชมนะคะปกติรุ่นนี้เนี่ยนะคะคือรุ่น
ดีครับ
Aviator Flow Up พับได้นะคะราคาเนี่ยคุณภาพขนาดนี้นะคะเกือบ
อันนี้ดีอันนี้ดี
หมื่น แน่นอนละปกติแต่วัน
อืม
อือฮึ
นี้หนึ่งอันนี้นะคะคุณจะได้แถมฟรีอีกหนึ่งอันที่พี่พีเคใส่อยู่
ค่ะ
จริงเหรอซื้อนี้ได้นี่เหรอ
ค่ะอัน ได้อันนี้ค่ะก็คือเป็นรุ่น
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
Night Light นะคะ Night Light ดียังไงไว้ใส่ขับรถตอนกลางคืนมันจะสว่างขึ้นใครที่ชอบเล่นโทรศัพท์มือถือเอ่อเล่นเอ่อเกมอยู่คอมพิวเตอร์ชอบออกไปซิ่งตอนกลางคืนอย่างพี่พีเค
อันนี้ ดี ค่ะ
อื
เราจะเห็นสาวชัดขึ้นสว่างขึ้น
ม เอ้ยแต่ว่าสวยด้วยอ่ะเท่อะ
ปกป้องดวงตาด้วยใช่
น้อง
เฮ้ยพี่ย่าเฟี้ยวพี่
อุ้ย
ขับรถกลางคืนได้
ย่า ดีดีดี
ธัญญาใส่แล้วสวยมากอ่ะ
สวยเลยครับ
สวยไหมคะ
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะเพราะ
ผมให้คุณเลย
เพราะว่าเลนส์ Eagle Eye หรือเปล่าเดี๋ยวถอดกัน
อะไร
เห็นไหมคะ
โอ้ ธัญญา
ว่าอีกแล้วว่าอีก่
ใช
โอ้โห
แล้ว
แต่วันนี้เนี่ยคือซื้อหนึ่งแถมหนึ่งหมายความว่าคุณได้รุ่นนี้กลางวันนะคะแล้วก็ได้กลางคืนไปด้วยค่ะจากปกติเนี่ย
ดีครับ
เก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาทแต่คุณจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
อืม
และยังไม่พอนะคะคือคุณจะได้ไม่ว่าจะเป็นสายคล้องแว่นตาสองเส้น
ครับ
ค่ะ
ใครชอบเล่นกีฬา extreme นะคะกล่องใส่แว่นตาผ้าเช็ดเลนน้ำยาเช็ดเลนนะคะและถ้าโทรทันเป็นหนึ่งร้อยสายแรกเท่านั้น
อ๋อ ครับผม
เอาไปเลยค่ะอันนี้เป็น เอ็ม พี สาม นะคะเอาไปฟังเพลงหูฟัง
อืม
จริงดิ
แล้วก็ แล้วก็มีเมมให้ด้วยอีกสี่กิกมูลค่าเก้าร้อยเก้าสิบ บาทให้ฟรีแต่ให้แค่หนึ่งร้อยสายแรกที่โทรติดก่อนทั้งหมดนี้ที่พูดไปจ่าย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะรีบโทรที่ ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ เจ็ด แปด แปด ย้ำนะคะ ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ เจ็ด แปด แปดค่ะ
เหมาะมากสำหรับแดดบ้านเราในตอนนี้ต้องหนึ่งร้อยสายแรก
ค่ะ
ค่ะ
คนที่โทรเข้ามาเป็นสายที่หนึ่งร้อยหนึ่งรับไปเลยนะฮะแค่ครึ่งเดียวนะครับ
ไม่ได้เลยอดเลยจำนวนจำกัดด้วย
คุณใส่ก็ฮาเลยครับโอ้โหคุณพีเค
ไม่แต่ว่าเวลาเก็บนี่ก็คือเก็บได้เล็กมาก
เออชอบมาก
ใช่ถ้าเป็นรุ่น
นะ
อย่างเงี้ย
นี้นะคะเป็นรุ่นแบบ
ใช่
fold up คือจะพับอยู่แค่ในมือคุณผู้ชมแล้วความแข็งแรงทนทานคือไม่ต้องห่วงคุณผู้หญิงเนี่ยบางทีใส่ในกระเป๋าเล็บมัน
อืม
ใช่
ข่วนมันขูด
เล็บขวดบางทีหักบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยเออเลิศ
ใช่อันนี้ไม่เป็นอะไรเลยนะคะแล้วปกป้องดวงตาจริงๆ
เฮ้ย
คนละอันครับคนละอันอันนี้
เลนทั่วไป
ตกใจนะครับลูกค้าคือเราปลอดภัยแน่นอน
แจ็คอย่าซนค่ะ
อ๋อโอเค
ได
ย้ำอีกทีนะครับว่าอย่าเพิ่งได้รับการรองรับจากนาซาแล้วก็เอาจริงนะ
้
คนที่ทำงานใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดคือใครครับ
ค่ะ
นาซานั่นเองนะฮะ
ใช
นี่แหละครับ
ถ้าเกิด่ทีมงานเขาเลือกไว้ใช้แล้วผมว่าเหมาะมากกับมนุษย์โลกอย่างเรานี่แหละครับ
ถูกต้องครับ
ควรจะมีเอาไว้นะคะ ดวงตาคู่สำคัญค่ะ
อืม
ถ้าคุณปล่อยเอาไปเกิดเคยใครที่แบบเคยผ่าตัดดวงตาไปแล้วเนี่ยแนะนำเลยนะ
อืม
คุณต้องใส่แว่นยิ่งปกป้องดวงตาได้จริงๆ
จริง
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือวันนี้ราคาพิเศษจริง ๆ ย้ำก่อนนะ ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ เจ็ด แปด แปด ให้แค่ หนึ่งร้อย เซตเท่านั้น
ดีค่ะ
และสำหรับคนที่เคยรักใครบางคนและแอบรักเขาข้างเดียวนะฮะเล่นอีกแล้วนะครับ
ค่ะ
เลยอีกแล้วนะเลยอีกแล้ว
พับได้พับได้หนึ่งแถมหนึ่งกลางวันแถมกลางคืนค่ะ
ดีจริงๆนะครับ Eagle Eye นะครับผม
โอเคครับขอบคุณคุณตามากเลยฝากไว้ด้วยกับ Eagle Eye ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ครับ
ครับ
คะขอบคุณ
ดูเสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปไหนฮะ ร่วมกันกด subscribe ก่อนครับ กดเพื่ออะไร เพื่อที่ว่าต่อจากนี้ไปคุณจะได้รับการแจ้งเตือนตลอด ไม่ว่าจะเป็นคลิปไลฟ์คลิปพิเศษ หรือคลิปที่หาดูที่ไหนไม่ได้ แต่แค่หน้า Woody Talk เท่านั้นกดเลยครับ กดสิครับ เอ้า กดสิ เนี่ยยังไม่กดอีก กด